วันนี้น่าสนใจมาก ๆ ก็คืออาจารย์เอจะสอนนะคะ เรื่องของการเอาเรื่องราวของ story ของเราเนี่ยนะคะเข้ามา present ให้คนอื่นฟัง มีคนเชิญให้เราไปเป็น guest speaker ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราก็จะพูดกับ audience ที่เราไม่รู้จักมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจับทุกท่านเนี่ยมาเปลี่ยนกลุ่มที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน เราจะได้มาดูว่าในการที่เราเล่าเรื่องของเราเนี่ยเพื่อนที่ไม่คุ้นเคยกับเราเนี่ยเขาฟังเรื่องของเราแล้วเนี่ยเขาชอบมันหรือเปล่าเขาคิดว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุง
ใน Hello CEO Branding ค่ะ เอสอนในเรื่องของ The Ultimate of Storytelling ต้องบอกว่าเรื่องราวของการ tell the story นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ไม่ว่าเราจะมีความสามารถพิเศษมากมายเท่าไหนก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจการ tell the story เราไม่สามารถที่จะไปถึงดวงดาวได้เลย ฝึกกันตั้งแต่เรื่องของจิตใต้สำนึกจาก inner ไปจนถึง outer เลย
สำหรับคลาส Hello CEO Branding นะคะ ต้องบอกว่าคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสที่ทิปทำเนื้อหาขึ้นมาใหม่ เป็นเนื้อหาที่พิเศษสุดสำหรับท่าน CEO ทุกๆท่านเลยนะคะ ดังนั้นในคลาสนี้เราจะได้เรียนกันเรื่องของเทคนิค เรื่องของคอนเซปต์เรื่องของวิธีคิดในเรื่องของการใช้งานแต่ละแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็เชื่อได้เลยว่า Personal Branding ที่ทำได้อย่างถูกต้องทำได้อย่างดีเนี่ยนะคะ จะทำให้เราสามารถสร้าง community ได้นะคะ
วันนี้ที่ได้มาเรียน Storytelling and Communication Platform รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ได้เรียนรู้วิธีการสบตา ช่วงที่ชื่นชอบที่สุดของคลาสนี้คือช่วงที่เราได้มีโอกาสขึ้นไปพูดกลางเวทีหน้าห้อง แล้วมีอาจารย์เอคอยโค้ชพูดผิดหนึ่งคำแก้ใหม่ มือผิดจังหวะแก้ใหม่ รู้สึกเลยว่าหลังจากนี้มั่นใจขึ้นเยอะครับ บอกเลยว่าอันนี้สำคัญและเปลี่ยนชีวิตมาก
ต้องบอกว่าประโยชน์แบบมากเลยนะคะ อย่างที่คาดไม่ถึงตอนมาเรียนก็คิดว่าจะมาโอเคฟังการทำ branding อะไรเฉยๆนะคะแต่ปรากฏว่าพอเรียนไปแล้วนี่โอ้โห เรารู้เลยว่าเราสามารถนำไปฝึกให้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อที่ว่าเวลาไปกล่าวที่ไหนแล้ว สามารถสะกดใจของผู้ฟัง สามารถที่จะ convince ให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมมีอารมณ์ร่วมกับเรา เพื่อให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราต้องการจะสื่อถึงผู้ฟัง
ช่วงบ่ายค่ะ เรียนกับคุณทิพย์เป็น section Branding on Different Communication Platform สนุกมาก เพราะว่ามองย้อนไปว่าตอนนี้แพลตฟอร์มต่างๆ ที่มันมีอยู่มันมีความแตกต่างแล้ว user ต่างๆ มันเปลี่ยนไปแล้วยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ได้มาอัปเดตสิ่งต่างๆ ที่ไปไวมากๆ รู้สึกดีใจที่ตัดสินใจมาเรียนคลาสนี้ค่ะ
วิมรู้สึกว่าจริงๆ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ วิมว่ามีประโยชน์มากเพราะว่าคือ personal branding อะถ้าเราไม่ได้ communicate ออกไปหรือเลือก communication channel ที่มันไม่ถูกเนี่ย มันก็จะไม่ถูกส่งไปถึง audience เรา เพราะฉะนั้นอะคลาสเนี้ยจะสอนเราว่าเราต้องเลือกแพลตฟอร์มไหน เราต้อง communicate ยังไงกับเขาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคลาสที่ตั้งใจนะครับ แล้วก็เป็นคลาสแรกในรอบหลาย ๆ ปีที่มาเรียนนะครับ ตั้งแต่เรียนมานะครับก็เหมือนได้เปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับ เราได้รู้ insight นะครับว่าในแต่ละแพลตฟอร์มต่าง ๆ มีประโยชน์ หรือว่ามีข้อจำกัด มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็วันนี้ก็ได้เขาเรียกว่าอัดวิดีโอจริงในการอัปโหลดจริงนะครับ